อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าผู้หญิงเขาฝันจะมี
ตั้งใจ
อ่ะ
ตัวอย่าง
คาคาคาใจใช่ไหม
จะมาเอา คาใจ
อ่าคาใจ
อะไรครับ
คาใจจะ
อ่า
เอาไหนจะลดได้
ราคานี้เนี่ยว่าสุดๆแล้วนะ
ฮะลดไหนอันไหนได้เนี่ย
สวยมากเลย
พี่เอาอันไหนอ่ะ
เออ <laughs> คุยกันได้ครับ
เนี่ย เอาสองอันนี่แหละ
สองอัน อันนี้ที่ผมบอกร้อยสองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ผมเอาสามร้อยสองคู่เนี้ย
ตัวนี้นะครับ
อ่า
สวยมากอันนี้รักเอยแล้วก็อันนี้อะไรนะ
สาวนครชัยศรีครับ
อันนี้สาวนครชัยศรีนะครับสีกัดสวยมากเลย สวยมากระบบรากดีมาก
ที่บอกแต่
นะครับผมนี่ระบบรากดีมากเลยพี่เขาเลี้ยงไม้สวยนะครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาสอบถามนะครับ ว่าตลาดบอนสีเราเป็นยังไงบ้างนะครับหนุ่มเกษตรได้มีโอกาสได้มานะครับวันนี้มีโอกาสมาก็มานั่งคุยกับพี่เขานะครับหลายคนหลายท่านนะครับ เอฟ ซี หนุ่มเกษตรคงจำแกได้นะ
ครับ ก็
<laughs> เออซาดู
มีหลาย YouTube ที่เข้ามาถ่ายทำฮะ
อืม อืมมีหลายช่องเลยเนาะ
หลายช่องครับ
มีอะไรที่ ที่เข้ามาถ่ายทำ แล้วก็มาถามณช่วงนี้ มันเป็นยังไงนะครับในตลาด
ก็
ต้นไม้ชัยนาทเรา
แล้วก็ยังพอ
เงียบเหงาหรือว่าพอไปได้อยู่
พอไปได้อยู่ครับ
พ่อค้าแม่ค้ายังคึกคักเหมือนเดิมไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ยังพอมีเนาะ
ก็ ไม้ พอมีพอมีครับ
ฝั่งนู้นก็ยังพอมีนะครับผม
ไม้ใหม่ก็มาไม้เก่าก็ซอฟลงหน่อยพอ soft ลงหน่อยเดี๋ยวก็วนกลับไม้เรื่อยครับ
อืมมาครับ ใช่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 
หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม้ใหม่ไม้เก่า
พี่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับผม
ฮะก็
ถึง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 ราคามันเบาแต่ว่าเราเราพอดีในช่วงจังหวะที่เรา ทำไม้พอดีทำไม้เนาะ
พอถึง ถึงอ่าช่วงช่วงเวลาทำทำไม้ไปเลย
มีมีเวลาทำไม้ด้วย แล้วก็ราคาสามารถแบบจับต้องได้นะพี่เพื่อนนะครับสามารถซื้อได้ทุกคนเลยนะครับราคาเบาๆ
ตัว
เดี๋ยว จะนำเสนอหลายๆตัวเลยวันนี้ราคาเบาๆนะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้พี่เขา บอกราคาแล้วก็ชื่อไม้ด้วยนะครับบอนสีนะครับท่านไหนมีโอกาสเก็บก็เก็บไว้นะครับผมีเป็นไม้สวยงามเป็นไม้โบราณโบราณเรานะครับที่
ครับ อ่ามันม ออมสิน
สวยงามนะครับ บอนสีมีหลากหลายชนิดหลากหลายอย่างเหลือเกินนะครับก็ หลายชนิดหลายตัวหนุ่มเกษตรก็ไม่ไม่สามารถรู้จักชื่อแต่ต้องให้พี่เขาบอกว่ามีตัวไหนอันนี้รัตนรุ่งเรืองสวยมาก
อันนั้นรัตนรุ่งเรือง ศูนย์สองศูนย์
สีนะครับผมประมาณนี้ราคาก็ไม่แพง
สามห้าศูนย์
นะ อยากจะให้พี่เขาแนะนำไม้นะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด
ก็คงไม่ได้ไปขายที่ไหนนะเพื่อนๆก็คงจะนั่งสอบถามพี่เขานี่แหละนะครับเขาเป็นพ่อค้าประจำที่นี่
หนึ่งศูนย์ อ่า
นะครับตั้งอยู่ เอ่อข้างศาลนะครับข้างศาลากลางจังหวัดชัยนาทนะครับผม
หนึ่งศูนย์
เอ่ออยู่ใน อะไรนะหลักเมือง
หลักเมืองครับศาลหลักเมือง
อ่าอยู่ข้างศาลศาลหลักเมืองนะครับพี่เพื่อน มีโอกาสก็มาเที่ยวชมนะครับ เที่ยวชมเที่ยวชมไม่ว่าจะเป็นพวกพันไม้นะครับ
ใช่ครับพี่
นานาพันธุ์หลากหลายชนิดพวกทุเรียนพวก อะไรอ่ะพวกกระท้อนมีหมดเลย
มี
ไปแล้วนะ
พวกส้มโอขาวแตงกวามาพวกมะนาวพวกพันธุ์
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
พืชผักหลายๆชนิดนะครับผมอ่าเอาไปจะได้เลยสวยนะ
มีทั้ง
ใจจริงอะชอบต้นนั้นด้วย
<laughs> ไหน
อะไรนะรักเมืองนนท์เหรอ
มัน
นี่เหรอ
เอาไหมล่ะพี่
อ๋อน้ำเมืองนนท์นี่นะ
อยาก
อันนี้ อันนี้น้ำเมืองอันนี้
อันนี้อะไรอ๋อตัวนี้
ไอ้น้ำเมืองนนท์
อ๋อแสดงว่าพี่เขาเข้าใจเล่นนั่นน่ะแต่แสดงว่าเขารู้อยู่
<laughs>
<laughs> รู้ไหมนะเข้าใจเล่นนะ นะครับผม เดี๋ยวสอบถามกัน
ลูกเยอะอย่างเงี้ย
อืมคัดคัด
ยังมีที่ทำที่ทำไว้เยอะ
คัดมา ถ้าเผื่อ เอฟ ซี นะครับพี่พี่เพื่อนสนใจ
มันมันมีหลายอย่างแต่มันมันก็คือว่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
มัน
เจ้า ทำไม้นะครับคุณภาพ
ก็ยังเล็กบ้าง
คุณภาพล้วนๆนะครับระบบรากดีไม้ ไม้ ตึงดี
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
อันนี้อยู่อยู่อยู่กลางดงกลางแดดได้หมด
ตัวไหนพอมีจำนวนนะครับก็มา แบ่งกัน เล่นนะครับในราคาที่ ย่อมเยาเลยแหละนะครับในช่วงนี้นะซื้อได้หลักร้อยนะพี่เพื่อนหลักร้อยสองร้อยสามร้อย ตัวแพงสุดเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าว่าแพงแพงแพงสุด
ถ้าเป็นแพงสุดก็มีไม่ไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาหลักเท่าไหร่
ก็อยู่หลักพันอะไรเงี้ย
หลักพันเนาะ
ครับหลักพันต้นต้น
ช่วงช่วงนั้นก็ช่วงนั้นก็สูง
สูงสูงจับไม่ได้แต่ก่อน <laughs> ตอนนี้ถ้าทำทำเองก็อยู่ไม่ไม่บางทีก็ไม่ถึงหลักพัน
<laughs> เป็นหมื่น จับไม่ได้แต่ เออ เออครับครับ
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอะไรไล่ไปเรื่อยๆบอลเก่าบอลใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจะมีแพงก็เป็นพวกไม้ใบพวก พวกโชคเก้าชั้นเงี้ย พวกโชคเก้าชั้นนี่ก็อยู่ที่พันห้าเงี้ย
นี่พี่เพื่อนดูลายอันนี้พันห้านะครับ
ลาย เข้าเข้าชมพูเข้าม่วงชมพูไปแล้ว
ดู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 ให้ดู นี่มันจะเข้าชมพูแล้ว ยิ่งยิ่งใบ
ยิ่ง
แก่เต็มที่แล้ว
หายังก็
ใบยิ่งจะสวย
หาบก็เริ่มเริ่มเข้าชมพู
สี มันมันมันจะไล่ออกมาชมพูเลย
ไล่
เนี่ยอันนี้เริ่มต้นที่พันห้า
ครับพันห้า
นะครับสวยๆเป็นไม้เมล็ด เนี่ยเป็นไม้เมล็ดนะครับพี่พี่เพื่อน ไอ้ต้นนี้ละพี่ต้นต้นใหญ่ๆเท่าไหร่นะ
อันนี้ อ่ะเนี่ยพันห้าเท่ากันเนี่ย
อันนี้ก็พันห้านะ
เนี่ยข้าวชมพูเหมือนกันครับ
เข้าชมพูนะครับเดี๋ยวให้ดูเหมือนดูเหมือนเกษตรนะครับไม่ใช่ต้นเล็กๆนะถือว่าต้นใหญ่นะครับเป็นไม้เมล็ดด้วยเนี่ยพันห้านะครับ
ม่วงชมพู กระถางเก้านิ้วแปดนิ้ว
นี่ สนใจก็บ้านบอนสีสวนนกนะครับทักทักทักเข้าเป็นเพจหรือเป็นเฟซเฟซเป็นเป็น
อ่าเฟสเฟสเฟสบุ๊คครับ
เอ่อเฟซบุ๊กนะครับผม
ครับ
อ่าบ้านบอนสีสวนนกนะครับทักเข้าหาพี่เขาได้เลยเนี่ยมีทั้งบอนสี หลากหลายเลยไอโนโนะล่ะโนโนะตัวนี้ล่ะพี่
โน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 นี่นี่ก็มีโนโนอันนี้ต้องไล่แดดก่อน
ต้องไล่แดดก่อน
เพราะว่าตอนเราเราอ่ากำลังด่าง
นี่กำลังมานะครับ นี่ ด่างนะครับผม
ต้องเดี๋ยวรอไล่แดด
อันนี้เท่าไหร่นะ
ไล่แดด อันนี้เปิดไว้ที่พันห้าครับ
พันห้านะครับเป็นไม้หน่อ
ครับ ไม้แยกหน่อครับพันห้า
ไม้แยกหน่อนะครับผม ไม้สมบูรณ์ดี โนโนะนะครับท่านไหนอยากอยากจะเอาไปตั้ง ตั้งแม่หรือเอาไปต่อนะครับก็เอาไปต่อได้อย่างเงี้ย อ่ะตัวนี้ ตัวนี้มีจำนวนอย่างพี่อันนี้อะไรนะ
อ่ารักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยน่าจะหมดแล้ว
รักเอย หมดแล้วเนาะ
อ่าน่าจะหมดแล้ว
รักเอยเท่าไหร่นะตัวนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
นี่ทักเข้ามานะครับท่านไหนสนใจเนี่ยร้อยห้าสิบ นะครับสวย ระบบรากไม่ต้องห่วงเนี่ย
ทะลุกระถาง
ทะลุกระถางเลยเนี่ย นะครับ ท่านไหนสนใจเนี่ยรักเอยเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ
ใช่ครับใช่
แบบเปิดชมพูอะไรมาสวยมาก
อ่ามีขาวชมพูเหลือง
ขาวชมพูเหลืองสามสี
ขาวเหลือง
อันนี้แหละครับ
อันนั้นผมพิมาน
พรหมพิมานอันนี้เท่าไหร่ครับ
นะครับ ขายที่ทำกันเองก็ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบบาท
อ่า
มีมีจำนวนใช่ไหม
ก็มีจำนวนครับ
อันนี้มีจำนวนนะครับทักขาพี่เขาได้เลยนะครับ เฟซก็นั่นแหละอะไรนะบ้านบอนสีสวนนก
บ้านสวนนกครับ
นะครับบ้านบอนสีสวนนกพิมพ์เข้าว่าบ้านบ้านบอนสีสวนนกนะครับหนุ่มเดียวหนุ่มเกษตรแต่พิมพ์ขึ้นชื่อให้
ขายแล้วอะไรก็มีนะ
นะครับบ้านบอนสีสวนนก อันนี้อะไรนะพี่
รัตนรุ่งเรืองครับ
รัตนรุ่งเรือง
อ่าอ่าใบหลอดมาด่างแล้ว
อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ
ด่างชมพู
นี่ประมาณนี้อันนี้มีจำนวนไหมครับ
นี่มีจำนวน
อันนี้มันมีจำนวนนะครับพรหมพิมานใช่ไหม
อ่ารัตนะรัตนะ
ไอ้รัตนรุ่งเรือง
รัตนรุ่งเรือง
รัตนรุ่งเรืองเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ขายอยู่สองร้อยครับ
อันนี้สองร้อย นี่นะครับ อันนี้แหละพี่
อันนั้นก็สองร้อย
อันนี้ก็สองร้อยชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ครับ ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์ อันนี้ก็สองร้อยนะครับชมพูสวยมากเลย เนี่ยพี่พี่พี่มีจำนวนไหม
อ่าณเมืองนนท์มีครับ
อันนี้อันนี้ก็มีจำนวนรัตนรุ่งเรือง
ก็มี
ก็มี
ครับ
อันนี้ไม่มีเนาะ
อันนั้นน่าจะหมดแล้ว
อันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ขายดีใช่ไหม
ใช่
ทำไม่ทัน <laughs> เนี่ย
มันเป็นหัวหัวมันจะเล็กพี่มันมันหัวการผ่า
อืม อ่ะ แล้วแล้วแล้วเรามาถามกันนะครับเอานั่งกันก็ได้พี่ เป็นไงครับ
ก็
ยังยังพอขายได้เนาะ
ก็พอขายได้เรื่อยๆแต่ราคาก็ซอฟต์ลงหน่อยหนึ่ง
อืม ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับทำจำนวนไว้เยอะๆแล้วขายในราคา
อืม อืม
soft ก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะกลับมาแล้วก็ค่อยเอาอันที่ราคา soft อ่ะมันก็อาจจะขึ้นมา
ถูกต้อง
ไม้เก่าไม้ใหม่บางทีก็สลับกันขึ้นสลับกันลงบางคนไม้ใหม่เยอะ
ครับ
พอเยอะเต็มตลาดไม้ใหม่เต็มตลาดคนก็หันไปเล่นบอนเก่า
ครับ
อ่าบอนบอนใหม่ก็เราก็เก็บไว้ก่อน
ครับ
ทำจำนวนอ่าทำจำนวนแล้วก็ทำก็ทำพันธุ์ขึ้นมาใหม่ทำให้มันไอ้นี่
อืม ครับ
ทำให้มันดูสวยขึ้นมาใหม่แล้วก็ขายบอนเก่าไป
ครับ
เดี๋ยวบอนเก่ามันเริ่มเต็มตลาดเขาก็หันมาเล่นบอนใหม่กัน <laughs> มันก็
สลับสับเปลี่ยน
ถามว่ามันก็หมุนเวียนครับเป็นวงจรเขาวงจรต้นไม้
อืม เนาะ วงจรต้นไม้
อ่าบางที เก่า คนเล่นบอนเก่าก็มีในชมรม ชมรมบอนเก่า ส่วนคนที่อ่าพัฒนาสายพันธุ์ก็หายไปเล่นการพัฒนาสายพันธุ์บอนใหม่ขึ้นมา การพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
อ่า แล้วต่อไปมันก็อยู่ในในในช่วงในตลาดเราเนี่ยมันก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละทั้งเก่าทั้งใหม่ก็หมุนเวียนกันไป
อืม แล้วช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าล่ะครับช่วงนี้เป็นไง
ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ยังยังเงียบอยู่ยังคงเก็บและทำจำนวนต้นไม้อยู่ครับอ่า
เนาะ ผมว่าเนาะ
เดี๋ยวเวลา
ยัง
ต้นไม้ที่ราคาบูมขึ้นมาเขาอาจจะออกมากันอาจอาจจะเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ทั้งไม้ใบไม้ด่างไม้อะไรเงี้ยก็น่าจะออกกันมา
อืม
ช่วงนี้เหมือนทำเราก็รับทำเก็บจำนวนไว้ก่อน
ครับ
อ่าอันไหนที่ว่า
พอมีเวลาเนอะช่วงนี้
มัน มีจำนวนเยอะเราออกมาขายได้ก็ทยอยออกมาขาย
อืม
เอ่อก็ไม่ได้ว่าเอามาออกมาขายเทซะเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเอาเอาออกมาเทเลยมันก็ดูเหมือนให้ดูทำให้ราคามันตกลงไปอีก
ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยๆออกมามีสิบต้นออกมาครั้งละสองต้นพอ
ใช่ใช่ครับ
อะไรละ ให้หลากหลากหลายไป นั่นแหละ
อืม
บางคนก็ ออกมาเยอะเกินก็ เหมือนราคามันด้อยลง
พี่ยัง ยังขายอยู่ทุกทุกอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับยังขายอยู่ทุกเสาร์
ไม่มีท้อถอย
ไม่มีครับทำมีมีมีแต่พัฒนาขึ้นไปเรื่อยพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อย
ลุยอย่างเดียว โอ้สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก
แล้วทำจำนวนไว้อีกเยอะ
แล้วก็ไม้ตัวลูกผสมของพี่ก็มี
ๆครับมี
ตัวแรๆก็มี
มีครับ
ตัวที่โอ้โหผม
มีครับมีครับไม้
ผมหนุ่มเกษตรเห็นของพี่เขาตัวหนึ่งเนาะสวยๆไอ้ตัวไหนนะเมื่อกี้นะโอ้โหแต่ว่าหนุ่มเกษตรขอไปหน่อหนึ่ง
ครับ ก็มี ก็มีพวกไม้ที่ไม้เทพปีหกปีหกห้าพวกอะไรเงี้ยอย่างที่เราตอนนี้เราจับได้เราจับได้ในราคาที่มันถูก
อืม ครับ
ถูกลงเราก็เอามาทำแม่พันธุ์
ครับ
อ่าแต่เราก็ต้องเลือกหน้าไม้เลือกหน้าไม้ที่ว่าเอาหน้าไม้สวยมาทำแม่
อืม อืม
ครั้งต่อไปถ้าเราไปทำ มันก็อาจจะได้หน้าไม้ที่สวยเหมือนแม่เขามาหรือว่าเราจะขยายสายพันธุ์ คือติดดอกเกสรอะไรเงี้ยเราเอามาทำตีรวมกันอาจจะได้สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาก็อาจจะน่าสวย อ่าเราก็เลือกหน้าที่มาทำ
อืม ก็ฟังเป็นแนวทางนะครับพี่เพื่อนเป็นแนวคิดแนวทาง
อ่า อ่าก็พัฒนาสายพันธุ์กันไป
นะครับ เพราะว่าพี่เขาทำบอนสีนะครับอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรมีโอกาสว่างๆนะครับจะหาจะจะไปหาพี่เขาอีกนะครับจะพาไปดูว่าเขาพัฒนาลูกไม้ได้ขนาดไหน
<laughs> อ่ะ ก็คือ
นะครับ
อันไหนไม้ที่ เราทำหน้าไม้หน้าด่างถ้ามันไม่ด่างเราก็ เอาเก็บริมรั้วไว้
อืม
<laughs> แล้วอย่าเอามาขายมาขายเหมือนมาขายลุ้นด่างลุ้นอะไรเงี้ยมันทำให้ไม้เกลื่อนตลาด
ใช่ไหม
ถ้าเราจะขายจริงคัดหน้าไม้มันดีกว่าคัดหน้าไม้คือให้สวยเลยแล้วก็มาขาย เงี้ยไม้มันก็จะไม่ล้นตลาด
อืม ใช่ครับครับครับ
บางคนเขา ลูกค้าบางคนก็เขาก็ติว่าอ่าอยากได้ไม้ถูก แต่หน้าไม่สวยเอาไปก็เสียอารมณ์ไม่ยอมด่างสวยสักทีไม่ด่างขึ้นมาให้สวยสักที
อืม อืมเกิดความท้อก็มี
ก็คือเชื้อมันน้อยเชื้อมันน้อยขึ้นมามันก็ไม่ด่างมากครับ
อืม
สู้ว่าเราคัดหน้าไม้ที่ด่างที่สวย ให้มันเชื้อที่มันเยอะๆด่างที่สวยเงี้ยขายลูกค้าไป
ครับ
ลูกค้าเอาไปปลูก ได้น้ำใบใหม่มาสวยใบใหม่มาสวย ขยายสายพันธุ์ขึ้นไปก็ด่างสวยเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าเอาอย่างนั้นดีกว่า
อืม
เพราะว่า
คุยเลยพี่
อ่าเรียกว่าเราก็อันไหนที่มันเริ่มด่างน้อยบางทีอาจโตขึ้นมามันอาจจะด่างเยอะมันก็เราก็เก็บไว้ก่อน ให้มันออกมาสวยก่อนแล้วค่อยออกมาจำหน่ายลูกค้า อย่างนี้ดีกว่า บางทีไม้ทำจำนวนเยอะบางทีเราก็เอาออกมาขายมันเกลื่อนตลาด อันนี้คือลูกไม้ผสม
ลูกไม้ผสมนะครับ
ก็ ใช่ เนี่ย อย่างเงี้ยคือลูกไม้ เนี่ย
นี่ลูกไม้ผสมนะครับ อันนี้เท่าไหร่
ถ้า อันนี้ห้าสิบบาทครับ
นี่เห็นไหมครับเพื่อน
อ่าแต่บางบางคนเขาก็เอาไปอัพฟอร์มใส่กระถางอาจจะได้ราคาดีกว่านี้ฮะแต่อันนี้คือไม้ทำเองเราก็ขายให้ทั้งขายในแนวเหมือนส่งอ่ะ
อืม อ่ะสรุป
<laughs>
คือพูดง่ายๆวงการไม้ของเรานี่ยังไปต่อได้อย่างสวยงามเหมือนเดิม
ผมว่าไม้ไม่มีวัน
เป็นไงพี่
มันไม่มีวันตายหรอกพี่
เอาเอาความคิดเห็นของพี่มันเป็นไง
ไม่มีวันตายไปเรื่อยๆ
มันเป็นไง เนาะ
ครับไปเรื่อย
แล้วก็อยากจะฝากพี่เพื่อนที่เล่นไม้ด้วยกันเนี่ยยังไงบ้าง
ๆก็อยากจะฝากว่าเราก็พัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆให้ให้สายพันธุ์มันไม่ให้หยุดอ่ะมันไงมันก็ไม่หยุดอยู่แล้วครับต้นไม้การพัฒนาสายพันธุ์ไปครับคือการผสมผสานอะไรมันได้กันหมดทุกอย่างอะคือแล้วแต่ว่าเราจะอยู่ที่การขายของเรา
อืม อืม ใช่ใช่
ฮะแล้วอยู่ที่การตึงตลาดดึงตลาดให้ขึ้นมาแค่นั้นนะฮะ
ครับครับ
ฮะก็ยังไงก็อยากให้ได้ไม้ที่สวยๆออกตลาดกัน
อืม
ครับ
ยังไงก็ไปต่อได้แน่นอน
ไปต่อได้แน่พี่ครับ
แน่นอนต่างประเทศต้องการสูงด้วย
ใช่
ไม้ทุกตัวในเมืองไทยเนี่ยมีเสน่ห์
<laughs> ใช่ครับ
มีเสน่ห์แล้วก็มูลค่ามาก
ใช่บางทีมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งไม้ใบฮะ
อืม
เป็น หลากหลายสีสันอะไรเงี้ย
ใช่
เราจะเอาสีนู้นมาใส่สีนี้มาใส่บางทีเราก็ทำเองได้อะไรได้เงี้ย
อืม
ที่อยู่ที่การพัฒนาสายพันธุ์ของเรา
ครับ
นะก็ลองลองดูก็ให้พวกเพื่อนๆนะก็ลองอ่ะลองดูว่าเราทำสวยมาขายได้ยังไงก็ไม่ต้องกลัวครับ
เนาะ ใช่ขอให้สวยอย่างเดียว
ขอให้สวยอย่างเดียว
เออเอาคุณภาพ
<laughs> นะ
เอาคุณภาพใส่กันเลยนะครับ
ขอให้ นั่นแหละนั่นแหละ
อืม นี่เป็นเป็นแนวคิดแนวทางนะครับผม
ใช่ฮะ
เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำไม้เนาะนะครับ
ครับครับ
ยังไปต่อได้
ไปต่อได้ครับ
เนาะ
ครับ
ยิ่ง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  ยิ่งช่วงนี้ ยิ่งมีเวลา
ใช่เวลาทำไม้
ทำไม้ด้วย
ใช่
อืม
บางทีที่ลูกค้าเราหายไปคือที่คือไม้เขาล้นมือแล้วไง
อืม
เขายังไม่เจอหน้าสวยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่าอย่างอย่างอย่าง
เจอหน้าสวยก็อยากได้อีกแหละคนใช่ไหม
ใช่บางทีบางทีผมเนี่ยเดินตลาดทั้งๆที่บ้านมีนะมีแล้วเห็นหน้าสวยก็อยากได้อีก
ก็อยากได้อีกไง ใช่ <laughs> มันไม่จบไม่สิ้น
<laughs> ก็ซื้ออีกครับ
ไม่จบไม่สิ้นจริงๆเออ
เอาง่ายๆอย่างสาวนครชัยศรีของผมนะที่ขายไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับครับ
เมื่อเช้าผมก็มาสี่ห้าต้นมั้งหมดอ่ะนั่นแหละก็คือเราคัดหน้าไม้มาคัดหน้าไม้เอาหน้า
ครับ ครับ
ใจเราชอบอ่ะคือว่าเราว่าสวยอ่ะ
ครับ ครับ
เราก็ให้ลูกค้า
อืม
อ่า คือคนเจ้าของร้านอ่ะ ยังไงก็ว่าสวย สวยแล้วลูกค้าก็ต้องบอกว่าสวย
ใช่
เพราะไงเพราะเราคัดหน้าไม้มา
ใช่ อืม
อ่า คัดหน้าไม้มา
ต้อง
คือ
มาตรฐาน
ใจเขาใจเราอ่ะ เราก็อยากจะได้ไม้สวย
อืม ใช่ครับ
ลูกค้าซื้อเราไปก็อยากได้ไม้สวย
ใช่ครับถูกถูกต้องครับ
หน้าไม้สวย
ถูกต้อง
อ่ะ อันไหนไม่สวยผมก็นู่นไง ริมรั้ว ไม่ริมรั้วก็ปล่อยให้ย่อยไป
ไม่ขายต่อ
ไม่ขายฮะ เขามาขอก็ไม่ให้
มันเสียหน้าไม้เหมือนที่พี่บอกเนาะ
ใช่มันเสีย มันมันล้นทำให้ล้นตลาด
ใช่ครับ โอ้โหนี่นี่
ทำให้ไม้ล้นตลาด
นี่ก็คือเป็นเป็นเป็นหลักแนวคิดของของของคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับ
คุณพี่โอนะครับ เป็นเป็นแนวเป็นเป็นแนวคิดที่ที่ดีมากนะครับ พี่เพื่อนก็ฟังแล้วเอาไปต่อยอดกันนะครับ ไปพิจารณากันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไม้รุ่นด่างขาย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 หรือว่าไม้ไม่สวยขายไปขายไปมันก็
มันมันเลอะล้นตลาดแล้วจะทำให้ไม้ที่หน้าสวยเราอะราคาดึงลงต่ำลงมาอีก
ล้นตลาด อื ม
อ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวคนก็ไปยึดติดตรงว่าเอ้ย เดี๋ยวซื้อด่างน้อยไป เดี๋ยวก็ด่างเยอะ
เออ
อ่าใช่ไหมซื้อด่างน้อยไป เดี๋ยวเลี้ยงไปด่างเยอะ
ใช่ใช่
แต่คนก็ซื้อ
ใช่
คนก็หลงซื้อถูกๆกันมาเยอะแต่หน้าสวยๆปุ๊บแล้วขายไม่ได้ดิ
อืม อ
พอเจอืราคาหน้าสวย
ม
อย่างหน้าไม่สวยขายสิบบาท หน้าสวยขายพัน
อืม
เขาจะซื้ออะไรอ่ะ เขาก็ต้องซื้อหน้าหน้าไม่สวย
ใช่ใช่ครับ สิบบาท
หน้าไม่สวยสิบบาทไปก่อน เดี๋ยวกูสวยเองเนี่ย
<laughs> อย่างนั้นก็เสียหน้าไม้เราดิ
ใช่ แล้วก็เสียหน้าไม้ที่มันด่างสวยอะ
เออ ไอตัวด่างสวยเราเสียเลย
เสียเลย
ขายไม่ออก
ขายไม่ออกเขาก็ไปแห่ซื้อ
เออประมาณนี้ เออ แนวคิดพี่โอมดีมากนะครับผม
พอหนัก พอหนักเข้าซื้อหน้าไม้ไม่สวยไป อ้าว พอโตขึ้นมาหน้า เออมันไม่ไม่สวยไม่ด่างไม่ไงสักทีอะไรเงี้ย
อืม
ทำให้คนที่ว่าถอดใจ ถอดใจกันไม่อยากซื้อแล้วรุ่นนี้
อืม
อ่า ก็ทำให้ไม้รุ่นนี้ตกไป อย่างเนี่ยอย่างพวกณเมืองนนท์เนี่ยบางทีหลุดด่างเยอะ เวลาผ่ามาก็หลุดด่างเยอะ เนี่ยอย่างเนี้ย
ตัวไหนครับ
เนี่ยณเมืองนนท์ที่หลุดด่าง
อ๋อ
ด่างแต่ด่างน้อยนี่ฮะเห็นไหมด่างด่างครับ
ครับครับครับ
แต่ด่างน้อย เนี่ย
อืม
อย่างเงี้ย ตอนแรกผมก็ไม่มาขายแล้วก็มันติดมา
อ๋อ
ติดมาตอนแรกผมก็ปล่อยทิ้งทิ้งทิ้งเกลื่อนบ้านหมด
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมก็เลยคัดหน้าเนี่ยเนี่ยผ่าชิ้นชิ้นเดียวกัน ชุดเดียวกัน
แต่สีด่างต่างกัน
ต่างกันเลยครับเนี่ยเปรียบเทียบเลยนี่
นี่ณเมืองนนท์ทั้งสองต้นนะครับผม แต่ว่าความสวยแตกต่างกันเยอะเลย
อ่า อันนี้มันไม่ด่าง
ไอ้ตัวนี้สวยมาก
อันนี้มันด่างน้อย เราก็ไม่อยากเอามาขายอะไรเงี้ย มันทำให้ไม้เราดึงลงมาเลย
พูดง่ายๆกลายเป็นเสียหน้าไม้ไปเลย
เสียหน้าไม้
อ๋อ นี่เหตุผลนะครับผม
อ่า
อ่า พี่เพื่อนนะครับ เป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับ ไม้ไม่สวย หรือไม้แบบมันตกเกรดแล้วก็เก็บไว้กับเราเลย
อย่าง
ไม่ต้องไปขายทิ้งใช่ไหม
อย่างเนี้ยศิลากนกเนี้ยพวกเนี้ย มันก็คือไม้หน้าเหมือนไม้พวก
อืม
พวกอ่าสาวนครเนี่ย
ครับครับ
อ่า แต่มันคือหน้าไม้เขาเองมันไม่ด่าง
อืม
ก็คือหน้าไม้ปกติเขาคือไม่ด่างแค่กัดสี
ครับครับ ครับครับ
อย่างถ้าสาวนครมันก็ต้องด่างสาวนครศิลานักปราชญ์ก็ต้องด่าง
อืมครับครับครับ
อ่ะ คือมีมีด่างกับไม่ด่าง
ครับ โอเคครับผม
อ่ะอย่างชายชนเนี้ยเอาขึ้นมา เนี่ยดูสี
อันนี้อะไรนี่
ชายชน
ชายชน
อ่ะมันแรกมันไม่ด่าง
แล้ว
ให้เก็บไว้ก่อน
อ๋อ
ให้มันด่างมาก่อนแล้วเราค่อยออกมาขาย
ประมาณนี้
อ่า
อ๋อ
เนี่ย
นี่
แต่แม่แม่เขาด่างด่างสวยเลยแม่เขา
นะครับ อื
แต่ไม้ชิ้นผ่าแรกๆเนี่ยห้าสิบบาท
ม เท่าไหร่ครับแบบนี้เท่าไหร่พี่ ชาย ชายชน
ใช่ ครับชายชนเนี่ยเนี่ยดู
ชายชนห้าสิบบาท
ดูหลอดครับแดงแป๊ดเลย
มาแล้วนะครับผมสีมาเลย
อ่า
นี่ชายชนห้าสิบบาทเองนะครับสนใจทักหาพี่โอได้เลยนะครับ
เนี่ยเรา
Facebook
บ้านบอนสีสวนนกครับ
บ้านบอนสีสวนนกนะครับพิมพ์ว่าบ้านบอนสีสวนนกนะครับแล้วก็แอดเข้าไปหาพี่เขาได้เลยทักถามมีทุกต้นมีทุกชนิดก็
อ่าสาย
แทบจะทุกชนิดเนาะ
สายพันธุ์ไม้แทบแทบแทบทุกอย่างเพราะแต่ก่อนนี้อ่ะเป็นคนที่ชอบซื้อเลี้ยง
น่า ชอบซื้อสะสมพัฒนา
สะสม เลี้ยงเลี้ยงตัวนี้ ขยายพันธุ์เยอะเยอะเราก็ต้องแยกสายสายขยายพันธุ์ออกไป
อืม ครับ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 
ก็ต้องแบ่งจำหน่าย จำหน่ายบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบ่งปันในราคาที่ถูกกันไปอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ครับครับครับ
อย่างกล้วยโนโนนี่ผมก็ซื้อมาต้นหนึ่ง ต้นเล็กแค่นี้เองนะ
ครับ
หกพันห้า
อืม
เล็กแค่นี้หกพันห้าจนกว่าจะได้ลูกก็ปีกว่ากว่าจะได้ลูก
อื
เนี่ย
ม
ปีกว่า
ครับครับครับ ต้องใช้เวลาเนาะ
พอได้ลูกมาเราก็ขายแค่พันห้า
อ่าเรื่อย
จาก เราอาศัย อาศัยน้อยๆกินน้อยๆแต่กินยาวๆเรื่อยๆ
ๆยาวๆใช่ไหม
อ่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาของปากของคอก่อนเนาะเอานะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าหนุ่มเกษตรจะมานั่งกับพี่โอใหม่อีกรอบนึงนะครับติดตามราคาไม้ติดตามราคาตลาดไม้บอนสีนะครับผมยังอยู่ได้ยังไปได้พี่เพื่อนนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับโอเคครับพี่โอ
อ่ะ อ่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับผม